สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิดโปงความจริง ช่วงสายของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา เกิดเหตุเพลิงไหม้ในร้านค้าชุมชนเขตโอราน จังหวัดกำปงสปือ ประเทศกัมพูชา เพลิงได้เริ่มปะทุขึ้นกลางย่านค้าขาย ขณะที่ชาวบ้านกำลังประกอบกิจวัตรประจำวัน ทำให้เกิดความโกลาหลและความตกใจไปทั่วบริเวณ แต่สิ่งที่สะเทือนใจที่สุด คือไม่มีหน่วยดับเพลิง หรือเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาช่วยเหลือแม้แต่น้อย ทั้งที่เป็นย่านกลางเมือง มีประชาชนอาศัยอยู่จำนวนมาก ภาพเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ แสดงให้เห็นเพียงกลุ่มควันหนาทึบ และเปลวไฟกำลังลุกลาม ไม่มีรถดับเพลิง ไม่มีเจ้าหน้าที่ ไม่มีเครื่องมือใด ๆ ที่รัฐจัดเตรียมไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ประชาชนได้แต่เฝ้ามองทรัพย์สินของตนเองถูกเผาไหม้ต่อหน้าต่อตา นี่คือภาพของประเทศที่ผู้นำขาดความรับผิดชอบ ขาดการบริหารที่มีประสิทธิภาพ และละเลยต่อหน้าที่ของตนเอง ประเทศที่เห็นผลประโยชน์ของคนไม่กี่คนสำคัญกว่าความเป็นอยู่
Tia, tia. Ờ, chị ơi. Thank you.